น้องแพทริค หล่อตาหวานมาก แพทริเซียเปิดรูปลูกชายอายุเกือบ 7 เดือน ลูกๆ ทั้งสองคนของนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดกับสามีหนุ่มโน้ต-วิเศษ รังษีสิงห์พิพัฒน์ต้องบอกเลยค่ะว่ายิ่งโตยิ่งน่ารักทั้งคู่เลย ทั้งลูกสาวคนโตน้องเอลิเซียและลูกชายคนเล็กอย่างน้องแพทริค โดยล่าสุดคุณแม่แพทริเซียก็ได้โพสต์ภาพลูกชายน้องแพทริคที่อายุเพิ่งจะครบ 7 เดือน กับแคปชั่นที่ว่า "Not so little anymore my almost 7 month old" แต่ภาพเนี้ยดูเหมือนว่าทุกคนนั้นจะไม่ได้โฟกัสที่ขนาดตัว แต่ว่าโฟกัสที่ความหล่อของน้องแพทริคลูกชายของแพทริเซียและโน้ต เพราะว่าหล่อตาสวยตาหวานมากเลยค่ะลูก โครงหน้าเนี่ยชัดสุดๆ หล่อออร่าตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ